อย่าไปแทรกแซงจิต จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งให้เขาคิดนึกปรุงแต่ง แต่เรารู้ทันเขา เราอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเอง ให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตจิตมันปรุงของมันให้รู้เฉยๆเราอย่าไปปรุงแต่งจิต ร้อยละร้อยของนักปฏิบัตินะคือนักปรุงแต่งจิต จิตมันจะคิดไม่ให้คิด จิตมันจะปรุงชั่ว ห้ามปรุงอะไรนะ การที่เราเข้าไปแทรกแซงจิตใจตัวเองเรื่อยๆ แทนที่เราจะเห็นว่าจิตเป็นอนัตตา พอแทรกแซงเก่งๆนะ มันเกิดความหลงผิดว่าจิตเป็นอัตตา อย่างคน นั่งสมาธิ ฝึกจนชำนาญมีวสี แล้วจิต สงบลงไป ที่โลกธาตุ ดับไม่มีโลกนะ ร่างกายก็ไม่มีโลกก็ไม่มี ความคิดก็ไม่มีนะ เหลือแต่ความนิ่งๆว่างๆสบายอยู่นะ พอฝึกชำนาญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้นานๆ ถ้าเป็นตายไปเป็นพรหมนะไม่อยู่อย่างนั้นนะเป็นกับๆเลย พวกนี้ก็จะเกิดมิจฉาทิฏฐิ ว่าจิตนี่เป็นอัตตาเป็นสิ่งที่เราบังคับได้ งั้นการที่ไปนั่งเพ่งให้จิตนิ่งสงบเงียบๆนานๆนะ ต้องระมัดระวังบางทีเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นได้มากมาย บางคน ทำสมาธินะได้ถึงฌานที่สี่เป็นอุเบกขาแล้ว แล้วจิตดับ ลงไป ไม่รู้สึกเหลือแต่ร่างกายนั่งตัวแข็งๆอยู่ ไม่มีจิต นะ อันนี้จิตมันเข้าฌานที่สี่นะแล้วก็มันดับ ความรู้สึกลงไปมันเป็นพรหมลูกฟัก ในขณะนั้นมีแต่ร่างกายไม่มีจิต ด้วยอำนาจของกรรมทำให้จิตนะหายไป ด้วยการเพ่งเอาไว้ พอจิตถอยออกมา จากพรหมลูกฟัก กลับมามี อะไรต่ออะไรขึ้นมามีกายมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมา พวกนี้มันจะมี มิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมีความเห็นผิดเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลายไม่มีเหตุหรอก อยู่ๆก็ผุดขึ้นมาเองอย่างร่างกายเราเนี่ยทีแรกไม่มี นะ พอจิตเกิดขึ้นมาก็เกิดมีร่างกายขึ้นมา เมื่อในการที่เรา เข้าไปแทรกแซงจิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีหรอก บางทีก็เข้าฌานได้ชำนิชำนาญ จนกระทั่ง ไม่มีอะไรเหลือเลย ว่างหมดเลย แล้วพอเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมามันรู้สึกตัวเองก่อน แล้วความรู้สึกนี้แผ่ออกไป มันก็เห็นแล้วว่ามีโลกมีจักรวาล มันก็เลยเกิดมิจฉาทิฏฐินะว่าตัวเองนะเป็นสยมภู เป็นต้นกำเนิด ของทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เพราะฉะนั้นการฝึก จิตใจของเรานะเรื่องสมาธิเรื่องสำคัญ ถ้าฝึกผิดนะแทนที่ จะพ้นทุกข์อาจจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ